เออ ตอนแรกไม่กล้าทำไม่กล้าทำนะจะให้ ไม่กล้าทำมาไม่กล้าขับรถ
ไป ไปเรียนที่โรงเรียนมาแล้วค่ะแล้วก็ไม่กล้าขับ ขับไม่เป็นค่ะขับไม่ได้ได้ไปขับขี่แล้วค่ะ
อืมแล้วก็ให้แฟนสอนให้
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมไม่สำเร็จ
เอ่อทะเลาะกัน
ทะเลาะกัน
โดนด่า
<laughs> โดนด่า
เคยได้ยินค่ะแต่ไม่เคยไม่คิดว่ามันจะเป็นจริง เคยได้ยินบอกว่าอย่าให้แฟนหัดรถให้
อ่าฮะ เออ
สวัสดีครับผมผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูผมสอนนักเรียนนะครับเป็นคุณแม่นะครับ ต้องการขับรถส่งลูกไปโรงเรียนไปรับไปส่งลูกที่โรงเรียนนะครับ ก็ออกจากงานมานะครับ มาเพื่อเพื่อรับส่งลูกจริงๆเลยนะครับทำหน้าที่นี้เต็มที่เลยนะครับแต่ว่าช่วงแรกๆก็ให้คุณแฟนสอนให้ก็ทะเลาะกันครับ ทะเลาะกันทำไม่ได้นะครับ ไม่ได้ละเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่นะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะมันจะพานทะเลาะกันจริงๆเลยนะครับก็ ตัดสินใจมาเรียนกับครูตั้มครับเลือกแล้วนะครับดูใน YouTube แล้วแม่คนนี้แหละใช่แล้วต้องเป็นครูของฉันแน่นอนนะครับก็มานะครับผมก็มาสอนให้นะครับพาวิ่งจากบ้านไปโรงเรียนนะวิ่งจากบ้านไปโรงเรียนเพื่อเพื่อไปรับไปส่งลูกทีนี้ ไปรับไปส่งลูกแล้วเมื่อไปรับไปรอลูกมันก็ต้องจอดรถนะครับผมก็สอนถอยเข้าซองจอดรถด้วยนะครับ จอดรถถอยเข้าซองให้ได้นะครับแรกๆก็ยังเก๊ๆกังๆนะครับทีนี้พอทำได้คล่องปุ๊บก็ทำได้เลยนะครับรู้เทคนิคแล้วทำได้เลยนะครับในคลิปครับก็จะพาวนนะครับวนไปหลายรอบอยู่วนไปหลายรอบอยู่แล้วก็ ผมก็สอนเทคนิคต่างๆนะครับในคลิปสอนเทคนิคเยอะเลยเพื่อนคนไหน ที่ต้องการส่งลูกไปโรงเรียนดูคลิปนี้ครับได้ประโยชน์มากๆนะครับพร้อมถอยเข้าซองด้วยในตัวนะครับในคลิปมีบอกเลยว่าทำยังไงยังไงบ้าง คุณแม่คนไหนต้องการขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วต้องไปรอลูกแล้วต้องไปถอยจอดห้ามพลาดคลิปนี้เลยครับอ่านะครับงั้นไปดูนะครับก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆนิดเดียวครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดแล้วใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปไปดูกันครับไป
อันนี้จะขับรถไปที่โรงเรียนคุณลูกนะครับวิ่งตรงมาครับ ออกถนนใหญ่มาปุ๊บวิ่ง เราจะไปยูเทิร์นใต้สะพานนะครับ วิ่งชิดเลนขวาไปก่อน เราจะไปยูเทิร์นใต้สะพาน วิ่งตรงไปก่อนครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่
จะหกสิบค่ะหกสิบ
อ่า เนี่ยครับก็เนี่ยวิ่งประมาณนี้หกสิบนะ ไม่ได้อ่าไม่ มือใหม่ก็วิ่งประมาณนี้สบายๆครับ ปึ๊บอ่ะโค้งตามทางดูจับพวงมาลัยนะครับ Keep position นะครับ อ่า ต่อไปเราจะยูเทิร์นตรงนี้นะ
ค่ะ
อ่า เมื่อกี้มันมีป้ายห้ามยูเทิร์นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆดูดีๆ มันจะมีคำข้างล่างเขียนว่าตั้งแต่หกล้อขึ้นไปนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเป็นรถเก๋งรถกระบะสามารถยูเทิร์นได้ แต่ถ้ารถหกล้อขึ้นไปรถใหญ่ห้ามยูเทิร์นนะครับ เพื่อนๆต้องดูดีๆนะ เวลายูเทิร์นนะครับ อันนี้ก็รอยูเทิร์น เวลารอก็ดูหน่อยนึงครับ เห็นไหมครับ มีตัวเลขบอก มีตัวเลขบอกนะ มีตัวเลขบอก แล้วก็ดูว่า มันใกล้จะถึงหรือยัง ไฟเขียวนะครับ ไป ไฟเขียวเลี้ยวขวาแล้วไปครับ กระจกมองข้างนะครับ เลยขอบฟุตบาทก่อนนะ แล้วค่อยหมุนให้หมด ไปครับ วิ่งตรงๆไปก่อนนะ กระจกมองข้างเลยส่วนของโค้งนี้แล้วหมุนได้เลยครับ หมุนโค้งมา โค้งมาค้างไว้เตรียมตัวทยอยคืนครับทยอยคืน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 พร้อมกับเติมคันเร่งครับ สวยไปครับ เติมคันเร่งไปครับ แล้วดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับ มีรถมาไหม
ไม่มีค่ะ
เบี่ยงมาครับ เบี่ยงมา เบี่ยงมา ดูด้านหน้าด้วยนะ ด้านหน้ารถฝั่งซ้ายด้วย เข้ามาแล้วปิดไฟเลี้ยวสวยครับ ไป ตรงไปเรื่อยๆครับ ยากไหม เออ ตอนแรกไม่กล้าทำไม่กล้าทำนะ จะให้ ไม่กล้าทำมา ไม่กล้าขับรถ
ไป ไปเรียนที่โรงเรียนมาแล้วค่ะแล้วก็ไม่กล้าขับ ขับไม่เป็นค่ะขับไม่ได้ได้ไปขับขี่แล้วค่ะ
อืม แล้วก็ให้แฟนสอนให้
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมไม่สำเร็จ
เอ่อทะเลาะกัน
ทะเลาะกัน
โดนด่า
<laughs> โดนด่า
เคยได้ยินค่ะแต่ไม่เคยไม่คิดว่ามันจะเป็นจริง
<laughs>
เคยได้ยินบอกว่าอย่าให้แฟนหัดรถให้
อ่าฮะ เออ โรงเรียนอยู่ไกลไหมอีกไกลไหม
อยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างหน้าใช่ไหมโอเค นะครับ เวลาเราจะเลี้ยวเข้าซอยนะครับ เราก็ต้องดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายก่อนนะว่ามีมอเตอร์ไซค์ตามมาไหมนะครับ ดูดีๆ ถ้ามีมอเตอร์ไซค์ตามมาเนี่ย เราก็ต้องชะลอนะครับ ดูอาการเขา แต่เราเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้เนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเราเขาจะเข้าซอยนะนะครับ วิ่งตรงไปด้านหน้ามีรถกระบะจอดอยู่นะครับ ออกขวานิดๆนะ ดึงออกขวานิดๆครับ ดูดูฝั่งขวาด้วยมีรถมาไหมเบรกชะลอก่อนนะอ่ะ ดึงออกขวานิดๆนะครับ ออกมาแล้วปิดไฟเลี้ยวด้วย แล้วขับตรงไปครับ เราต้องเลี้ยวซ้ายไฟแดงไหม
อ่าเนี่ยค่ะ
ด้านหน้าใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วเบี่ยงเข้ามาครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีรถมาไหมถ้าไม่มีเบี่ยงเข้ามาได้เลยครับ เปิดไฟเลี้ยวค้างไว้นะคันหลังจะได้รู้ว่าเราจะเลี้ยวเข้าซอยนะครับ เลี้ยวเข้าไปในโรงเรียนเลยนะครับเลี้ยวเข้าไปในซอยเลยนะ เอาเป็นสถานการณ์จริงเลย นะครับ ซอยหน้านี้ใช่ไหม โอเคครับผมดูกระจกมองข้างครับฝั่งซ้ายมีรถมาไหม เข้าได้ครับเข้าได้โค้งไปครับโค้งเข้าไปโค้งเข้าไปเลนซ้ายสุด ปึ๊บ แล้วขับตรงไปครับเข้าเลนซ้ายนะครับอ่า ปึ๊บโอเคอันนี้เรามาซ้อมนะครับรับนักเรียน ขับเข้ามาแล้วจอดรถตรงไหน
ข้างใน
อ่าเราจะไปจอดรถข้างในกันนะครับไป โค้งขวาไป ตรงนี้มันมีมันมีกรวดก็เพื่อนๆก็จับความรู้สึกนะว่าให้เราอยู่ตรงกลางด้านในนี่ฝั่งขวานี่ใช่ไหม
เอ่อนู่น
ไม่ใช่ ทางซ้ายนะโอเคงั้นตรงไปครับ จับความรู้สึกนะครับให้เราอยู่ตรงกลางอ่าตรงจุดนี้นะครับเลี้ยวแบบนี้นะให้เสา A นะครับถึงเส้นสีส้มแล้วค่อยหมุนพวงมาลัยนะโค้งแบบนี้นะครับให้เสา A ถึงแล้วหมุนครับหมุนอ่านะครับ ผมสอนผมสอนแบบเนี้ยมีคนเอาไปสอนผิดเอากระจกกระจกมองข้างเลยนะครับรถคู่มาแล้วนะ นะครับ มันไม่เหมือนกันผมสอนแล้วก็จำผิดจำถูกไปสอนนะครับคุณครูคนอื่นจำสูตรผมไปสอนแล้วก็ไปสอนผิดสอนถูก ถ้าเป็นโค้งแบบนี้ให้เสา A ถึงแล้วหมุนได้เลยนะนะครับไม่ต้องให้รอให้กระจกมองข้างเลยนะนะครับอ่ะตรงไปครับ ตรงไปเรื่อยๆให้เราอยู่ตรงกลางเลนให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยู่ตรงกลางเลน อือฮึ เนี่ยครับ ปึ๊บหมุนได้เลย อ่า อ่าด้านหน้าอ่าผมได้ไอเดียแล้วด้านหน้ามี มันมีช่องว่างให้จอดไหม ไม่มีจอดตรงไหนอะ
นี่ค่ะ
อ่าเลี้ยวเข้าไปครับ อืมด้านหน้ามันไม่ ตอนแรกว่าจะจอดที่ฟุตบาท แต่เขาไม่ได้ อืมเยอะอ่าตรงไปครับ มาทีนี้ผมจะสอนนะครับเดินหน้าเข้าซองนะชิดซ้ายไปนะครับแล้วเลี้ยวขวาไปนะ อ่าแล้วก็เอาหน้าเข้าซองครับ อ่า ปึ๊บ เราจะไปจอดท้ายข้างๆคันสีขาวทางขวามือนะครับ นี่ครับ คันกระบะสีขาว
เลยไปหรือว่า
เลยไปครับเราจะจอดเอาหน้าเข้าครับที่ฝั่งซ้ายก่อนที่ฝั่งซ้ายให้ได้เยอะๆนะครับ อ่าแล้วรอกระจกมองข้างนะครับเลยท้ายรถแล้วหมุนเข้าไปได้เลยนะ กระจกมองข้างเลยท้ายรถแล้วหมุนเข้าไปได้เลยครับหมุนเข้าไปครับอ่าหมุนเข้าไปครับ หมุนเข้าไป นะครับ ทยอยคืนครับทยอยคืน ให้รถขนานกระจกมองข้างเท่ากันถือว่าโอเค แบบนี้ครับอ่าเป็นไงง่ายไหม อ่าทีนี้เอาใหม่ เอ่อถอยหลังออกมาครับ เวลาถอยหลังนะครับ ฝั่งซ้ายไม่มีรถนะครับถอยมาแล้วหมุนขวาได้เลยนะถอยมาครับถอยมาแล้วหมุนขวาได้เลยครับ อ่าตัวหมุนขวาได้เลยนะครับ มองข้ามไหลไปมีรถมาไหมด้านหลัง ไหลมาครับ ไม่มีถอยมาเรื่อยๆครับถอยมาเรื่อยๆจนหน้ารถเราเนี่ยอยู่ในแนวเดียวกับด้านหน้าถนน <coughs> โอเคพอประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้ว คือรถตรงแล้วเดินหน้าไปนี่คือวิธีการ วิธีการเดินหน้าเข้าแล้วก็ถอยออกมานะครับ นะครับนักเรียน มาถอยเข้าซองนะครับเราจะถอยเข้าซองนี้นะนะครับอ่าเป็นการถอย นะครับวิธีถอยเข้าซองในห้างนะครับผมสอนแล้ว อ่าขับรถมาปุ๊บนะครับตัวเราตรงกับโลโก้นะครับชะลอรถนิดนึงเพื่อเช็ค เอ่อสำหรับมือใหม่ ใช้วิธีนี้ได้เลยนะ นะครับเมื่อตรงปุ๊บดึงออกซ้ายครับอ่า ดึงออกซ้ายเสร็จแล้วนะครับโค้งออกมาครับรถจะโค้งออกมาแล้วก็เช็คกระจกมองข้างฝั่งขวาครับว่าเราเห็นป้ายทะเบียนคันนี้ไหมนะครับ เมื่อเห็นป้ายทะเบียนแล้วคือเราตรงครับใส่เกียร์ถอยหลัง ถอยมาก่อนนะครับถอยมาไปแป๊บหนึ่งแล้ว หมุนขวาครับรถจะโค้งเข้ามาในซองนะครับ อ่าโค้งเข้ามาในซองนะ นะครับรถจะโค้งเข้ามาเลยนะครับ โค้งเข้ามาปุ๊บก็ดูฝั่งขวาก่อนว่ามีช่องว่างไหมแล้วก็ดูฝั่งซ้ายว่าเราเห็นล้อแม็กอะไรไหมนะครับถ้าเห็นล้อแม็กปุ๊บ โค้งมาได้เลยครับอ่า โค้งมาได้เลยรอรถตั้งตรงอย่างเดียวเลยครับพอรถตั้งตรงปุ๊บ แล้วก็คือล้อตรงนะครับอ่าแบบนี้เลยง่ายๆเลยครับ เนี่ยสิ่งที่ผมสอนครับ มือใหม่ยังไงก็ทำได้ครับง่ายๆเลยนะครับอ่า ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับห่าง สบายๆเลยนะครับอ่าแบบนี้เลยครับสามารถทำได้นะมือใหม่ลองใช้เทคนิคนี้ได้เลยครับผมเยี่ยมมากๆครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับคลิปนี้นะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางสำหรับคุณแม่นะครับที่อยากจะขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนที่อยากจะพา คุณลูกเนี่ยนะครับ ไปส่งถึงโรงเรียนได้อย่างปลอดภัย บางทีเมื่อไปส่งเรียบร้อยแล้วพอไปรับลูกก็ต้องจอดรถรอนะครับมีซองก็ต้องถอยเข้าซองให้ได้ บางคนไม่กล้าครับอ่าไม่รู้ก็ไปจอดขวางเขาเก้ๆกังๆก็โดนรปภด่าโดนเขาว่านะครับโดนเขาบีบแตรไล่อ่ะคลิปนี้ก็สอนถอยเข้าซองด้วยนะครับให้คุณแม่สามารถถอยเข้าซองรอจอดรอคุณลูกได้อย่างสบายๆนะครับอ่ะคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะเพื่อนๆคนไหนอยากเรียนนะครับอ่ะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ อยู่ด้านล่างนี้ โทรเข้ามาสายไม่ว่างหรือว่าผมติดสอนอยู่ก็ ไลน์เข้ามาสอบถามเข้ามานะครับทิ้งข้อความไว้เดี๋ยวผมตอบกลับนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วโอ้โหพี่ตั้มครับเพิ่งมาเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกเพิ่งมาเจอช่องนี้เป็นครั้งแรกฝากเพื่อนๆเลยครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่มข้างปุ่ม Subscribe นั่นแหละครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับกดปุ่มกระดิ่งเนี่ยปุ๊บอ่ะก็เลือกอันบนสุดเลยนะนะครับมันจะเลือกคำว่า all นะครับเลือกอันบนสุดปุ๊บแค่นั้นก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนแบบอยากถามพี่ตั้มครับอยากตั้งกระทู้สอบถาม พี่ตั้มมีที่ตั้งกระทู้สอบถามไหมก็จอยเข้ามาได้เลยนะครับใน Facebook นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ใต้ description นี้นะครับอยู่ใต้คลิปนี้นะครับกดลิงก์เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นหน้า Facebook กลุ่มนะครับกดจอยเข้ามากดเข้าร่วมเข้ามา รอผมอนุมัติแป๊บเดียวครับ แล้วก็เข้ามาไล่ดูไล่ดูกระทู้เพื่อนๆที่เขาตั้งคำถามไว้หรือว่าจะตั้งคำถามเองก็ได้ครับผมไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ ครับเจอกันคลิปหน้าครับ